สวัสดีค่ะ มีรถซีดาน 4 ประตูราคาไม่แพงผ่อนสบายๆแค่เดือนละ 4,000 บาทมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ Nissan Tiida เครื่องยนต์ 1,600 เกียร์ออโต้ปี 2010 ค่ะ ราคาโปรโมชั่นของเราอยู่ที่ 169,000 บาทเท่านั้น ดาวเริ่มต้นนะคะแค่ 10,000 บาท ส่งเดือนละแค่ 4,000 บาทเท่านั้นค่ะ คุ้มค่าน่าใช้มากๆเลยนะคะ เดี๋ยวแอมจะพาไปดูรถรอบๆกันนะคะเป็นรถที่น่าใช้และก็ขับดีมากๆเลยค่ะ ตามแอมไปดูกันเลยค่ะ รถซีดาน 4 ประตูน่าใช้มากๆเลยนะคะ ผ่อนแค่เดือนละ 4,000 บาทเองนะ Nissan Tiida เครื่องยนต์ 1,600 เกียร์ออโต้ปี 2010 ค่ะ ราคาโปรโมชั่นของเราอยู่ที่ 169,000 บาทเท่านั้นค่ะ ดาวน์ 10,000 บาทพอนะคะ ส่งเดือนละ 4,000 บาทค่ะ ภายในค่ะ ก็จะเป็นเบาะหนังสีเทานะคะ ระบบ central lock ค่ะ กุญแจรีโมทพวงมาลัย power เกียร์ออโต้ เครื่องเสียง standard นะคะ AM FM AUX แล้วก็ CD นะคะ สภาพดีค่ะ 169,000 บาทเท่านั้น ขอคนซื้อเงินเดือน 13,000 บาทขึ้นไปนะคะ น่าใช้ค่ะ มาทดลองขับดูได้ค่ะ ผ่อนพอๆกับมอไซค์เนาะ สภาพดีอยู่ค่ะคันนี้ น่าใช้มากๆเลยนะคะ เป็นตัว latio นะ และได้สีเทาเทานกพิราบนะคะ เทานี้สวยมากๆเลยนะคะ ด้านหลังกว้างนั่งสบาย แอร์เย็นค่ะ สภาพดีมากๆเลยค่ะ ใครกำลังมองหารถนะคะ ผ่อนสบายๆเดือนละแค่ 4,000 บาทนะคะ ต้องเป็นคันนี้เลยนะคะ กว้างมากๆเลยค่ะ คุ้มค่าค่ะ หน้าเครื่องค่ะ เป็นเครื่องยนต์ 1,600 นะคะ เป็นเครื่องเดิมเลยนะคะ เบนซินค่ะ สภาพดีมากๆเลยค่ะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 092 505 0858 ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะ ติ๊กที่ช่อง ID นะคะ พิมพ์ 092 505 0858 มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยค่ะ จัดไฟแนนซ์ 2 วันทำการทราบผลนะคะ ราคาเบาๆไม่ถึง 200,000 ค่ะ คุ้มค่ามากๆเลยค่ะ น่าใช้มากๆเลยค่ะ ผ่อนไม่เหนื่อยค่ะ ผ่อนสบายๆนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ อยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมโทรสอบถามได้เลยค่ะ บ๊ายบายค่ะ